สวัสดีครับทุกคน ฮ้อนกันบ่ครับ ฮ้อนฮ้อนครับ ลากสาดไปฮ่มนั่นฮ่มนี่ก็ฮ้อนคือเก่าครับ จักสิไปนอนแช่น้ำอยู่หม่องใดดอกครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ
บักหล้าอยู่ไสตอนนี้
ตอนนี้บักหล้าอยู่มุกดาหารครับ บ่ได้กลับบุรีรัมย์ง่ายดอกครับ อีกเป็นอาทิตย์พุ้นล่ะครับ อันมาเล่นสงกรานต์พร้อม อันมาเบิ่งน้องน้อยพร้อมครับ ลูกน้าบักหล้าจะคลอดครับ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับ น้านี่ น้ากุ้งนี่เป็นน้องแท้ๆของแม่บักหล้าเลยนะครับ มาครับ มากินข้าวนำกันครับ นี่ครับ หมกหน่อไม้มุกดาหารครับ บ่แม่นหมกหน่อไม้บุรีรัมย์นะครับ อันนี้หมกหน่อไม้มุกดาหารครับ แซ่บๆนำกันครับ ไปเล่นน้ำมาอีกแล้วครับ มึงหน้าบักหล้าวะ หน้าบักหล้าเละเบิดเลยครับ บักหล้าไปเล่นน้ำกับผู้สาวมาครับทุกคน ผู้สาวตั้งสี่คนแหม มีแต่งามๆ ทุกคนว่างามบ่ล่ะ ผู้สาวมุกดาหารครับ หมกหน่อไม้ซื่อๆนี่ล่ะครับ บ่ได้ใส่หมูใส่หมาใส่ไก่ดอกครับ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าล่ะครับ บ่ได้ใส่หมูใส่หยังก็ได้ หมกใส่ผักกะแยงครับ หอมหอมครับ เนี่ยๆๆๆ อย่าพากันน้ำลายไหลนะ บักหล้าฮู้นะว่าทุกคนน้ำลายไหลอยู่ กะเผ็ดกันยังอยู่ล่ะครับ แต่ว่าก็แซ่บแซ่บครับ อิ่มแล้วครับทุกคน บ่ไหวแล้วครับ ทั้งกินน้ำ ทั้งเผ็ด ทั้งจุกครับ กินหลายๆ เดี๋ยวสิฮากแตกอีกละ พอก่อนนะครับมื้อนี้ มื้อนี้บักหล้าก็มาทักทายทุกคนส่ำนี้ละครับ ไปแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ